สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะเอาเคสของพยาบาลสาวมาแจ้งเตือนนะคะ น้องคนนี้นะคะ น้องพยาบาลคนนี้เนี่ยเขาได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งคือหน้าคนไทยเลยนะ บอกว่าตัวเองเนี่ย พ่ออยู่ลอนดอนนะคะ แล้วแม่เนี่ยอยู่ไทยนะคะ แล้ว IG ของผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาจะ ตั้งค่าไว้แบบเป็น private นะคะ คือส่วนตัวนะเราจะต้องไปกด follow เขานะคะ เราถึงจะเห็นรูปของเขานะ เท่าที่แอดมินไปดูนะคะ IG นั้นเนี่ยมีผู้ติดตามประมาณ 700 กว่าคนนะคะ สงสัยทุกคนจะเป็นเหยื่อหมดนะคะ ลองคิดดูค่ะ น้องคนนี้เนี่ยโอนไปแล้วล่ะ 25,000 นะ แต่ละคนนะคะ ลองคำนวณดูนะคะว่า คนที่ follow เขานะคะ ทั้งหมดประมาณ 700 คนนะ เราเอาไม่เยอะนะคะ 700 นะ คูณด้วย 25,000 นะคะ เอาค่าเฉลี่ยที่คนจะยอมโอนให้มิจฉาชีพนะ เนี่ย แค่เขาไปเปิดบัญชีเดียวนะคะ ถ้าเขาหลอกทุกคนได้สำเร็จเนี่ย เขาได้เงินไป 17,500,000 แล้วนะคะ แล้วรูปนี้เนี่ยเท่าที่ไปเช็คดูทาง Google Image นะคะ มันจะหาไม่เจอนะ เพราะอาจจะไม่ใช่รูปของคนดังดารา หรือพวกนักการเมืองพวกนี้ที่ออกสื่อบ่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบัญชีพวก Facebook หรือว่าบัญชี เหมือนพวกเรานะคะ มันก็จะทำให้หาไม่เจอกันนะคะ อันนี้ก็ เอามาแจ้งเตือนกันนะคะ เผื่อคนที่กำลัง follow ผู้ชายคนนี้นะคะ ให้รีบบล็อกนะคะ เพราะ เป็นมิจฉาชีพนะคะ โดยอ้างว่าส่งของมาให้แล้วข้างในมีเงินนะคะ มันก็จะเป็นมุกที่แอดมินแจ้งตลอดนะ แต่ก็อย่างว่านะคะ บางคนเนี่ยเขาไม่ได้ติดตามนะ ถ้าไม่เจอกับตัวเองเนี่ยก็จะไม่เคยไปดูข่าวหรือติดตามคลิปพวกนี้นะคะ พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือเสียเงินไปแล้วล่ะนะ อย่างคนนี้เนี่ย ถ้าเราไปดูข้อความที่ น้องพยาบาลคนนี้คุยกับ คนที่มาจีบเขานะคะ ตามรูปนี้นะคะ มีการบอกให้เขาว่า ให้ไปหายืมเงินจากเพื่อนหรือ ครอบครัวคนในครอบครัวก็ได้นะคะ เพื่อจะมาจ่ายเงินนะ อันนี้ทุกคนจำได้ไหมคะ แอดมินเคยบอกแล้วล่ะว่าการส่งของเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย มีแค่ไม่กี่บริษัทนะ แล้วบริษัทพวกนี้เนี่ยจะต้องไป ลงทะเบียนกับศุลกากรถูกไหมหนึ่งก็คือไปรษณีย์ไทยนะถ้าส่งแบบธรรมดานะคะไม่ว่าคุณจะส่งเข้ามาจากประเทศไหนก็ตามนะก็ต้องไปอยู่ที่ไปรษณีย์ไทยส่วนพวกบริษัทที่ส่งแบบเร่งด่วนเนี่ยก็จะมีแค่4บริษัทเท่านั้นเองนะคะก็จะมี FedEx UPS DHL TNT นะคะ และพวกนี้เนี่ยเขาจะมีบทพูดนะคะมาจีบเราอะเหมือนในละครเลยนะคะก็จะมีผู้กำกับเนี่ยเขียนบทไว้นะคะว่าเวลาไปคุยกับนางเอกเนี่ยต้องคุยยังไงนะมิจฉาชีพเนี่ยก็จะใช้วิธีเดียวกันนะคะก็ทำเป็นว่าน้องเนี่ยเป็นนางเอกในหนังในละครเลยนะคะทำให้น้องเนี่ย in love เข้าไปนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาให้ทำอะไรน้องก็ทำหมดนะคะ ดูสิขนาดเขาให้น้องเนี่ยไปหายืมเงินกับครอบครัวเนี่ยน้องยังไม่รู้สึกสงสัยเลยนะคะว่าเอ๊ะทำไมนะถึงให้เราไปยืมเงินกับเพื่อนกับคนในครอบครัวเพื่อจะมาจ่ายเงินถูกไหม เนี่ยน้องคนนี้คือระหว่างที่แอดมินให้น้องเขาไปแจ้งความเนี่ย น้องเขายังสงสัยเลยค่ะว่า กลัวเป็นการแจ้งความเท็จนะคะเพราะว่าขนส่งเนี่ยเขายังติดต่อมานะคะ เวลานี้แล้วนะคะ ไม่ต้องไปฟังแล้วล่ะว่าเขาจะส่งอะไรมานะคะจุดประสงค์พวกนั้นก็คือให้คุณจ่ายเงินอย่างเดียวนะไม่มีการส่งของมาจริงนะคะถ้าคุณอยากจะรู้ว่าส่งมาจริงหรือเปล่าแล้วก็มีการเรียกเก็บภาษีเนี่ย คุณโทรเข้าไปสายด่วนของศุลกากรได้เลยนะคะ หรือไม่ก็คือเอาเลขติดตามเนี่ยมาตรวจเช็คนะคะกับเว็บไซต์ของบริษัทพวกนี้ว่ามีการส่งของเข้ามาจริงหรือเปล่านะแล้ว ถ้าเกิดว่าใครเผลอโอนเงินให้กับมิจฉาชีพไปแล้วนะคะ ให้คุณเนี่ยรีบโทรแจ้งธนาคารอายัดบัญชีหลังจากนั้นคือไปแจ้งความออนไลน์นะคะ โอเคจ้าหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย